จะรอดไหมเนี่ย ดูถั่ว ดู ดู ดูเพื่อนๆ ขา ฝนกำลังจะตกที่ยโสธรนี่ เฮ็ดจั่งใดสิกลับบ้านได้ล่ะนี่ ตั้งใจแล้ว ตู้อบก็แล่นเข้าแล่นออก อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวน้องๆ เขาจะรู้ว่าแม่ดุษณีดื้อ เขาจะไล่ให้ไปนอน ไล่ให้ไปนอน ตอนนี้ยังหลบฝนอยู่ จะรอดไหมนี่ ก็ตกลงมาก็ดีคือกันนั่นแหละ อากาศเย็นชุ่มชื่นดี บ่มีหยังดอก นอกจากจะมาโชว์หลังบ้านฮ้างๆ ให้ดู นี่แหละเมื่อเช้านี่ ตื่นมาก็เก็บขวด เก็บขวดเตรียมเอาไปขาย หรือว่าจะให้คนอื่น ส่วนมากเขาก็จะให้คนที่มาเก็บของเก่า เอาไปขาย ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องขาย บ้านนี้ขายได้ก็บ่เกิน 20 บาท เขาก็เลยให้ไป พวกที่เก็บของเก่ารู้ไหมล่ะว่าเขารวยกว่าเราอีก แต่ก็บ่เป็นหยัง ในสภาพเราต้องยกให้เขาฟรีๆ ที่แน่ๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้ร้อนละเด้อ ยโสธรบ้านเฮาฝนตกพี่น้อง ออกมานั่งเว้าหลายอย่าง เมื่อเช้านี้ก็นอกจากจะตื่นขึ้นมาก็แว่นๆ ไปก็แกะขี้หูขี้ตายังบ่ได้ ก็พิมพ์เข้าแต่ละบ้านก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก เนื่องจากว่าขี้หูขี้ตาแว่นตาก็บ่ได้ใส่ ปล่อยไปธรรมชาติ ก็มาเก็บขวดล้างถ้วยล้างชามเตรียมจะกลับบ้าน แต่ยังไปไม่ถึงไหนเลยตอนนี้ กำลังอากาศเย็นชื่นฉ่ำ ฝนตกดูสิเนี่ย ตกไม่แรงดอก ดูท่าทางจะตกนาน ฝนตกแบบนี้ เอา มันจะตกลงมาแรงหรือไม่แรงก็ไม่ เก็บข้าวเก็บของ ไหนล่ะ เก็บข้าวเก็บของออกไม่ทัน รกรุงรัง หลบฝนมาอยู่หลังบ้าน ไม่มีเวลาเก็บเวลาเมี้ยน อุ้ย หลังบ้าน หลังบ้านอยู่ มา นี่แหละเป็นงาน งานหลักงานประจำ เก็บเตรียมสมุนไพรอีก รุงรัง จะดูมันต้มอะไร จะทำอะไร ต้มหมู วันวันหนึ่งกินข้าวกับหมู ไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย เป็นแม่บ้านแม่เรือนไม่ได้หรอก แม่ดุษณีเฒ่าแล้ว ย่างเลาะย่างจ่มอยู่แถวบ้านนี่แหละ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง นั่งจ่มนั่งว่าอยู่นี่แหละ ช่างเขาก็มาซ่อมไฟซ่อมแอร์ ก็เลยยังไม่ได้นี่ดูหลังบ้าน เพิ่นน่ะทืนทืนทึกมัวแต่แว่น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 อยู่นี่แหละ นี่ก็ต้องซ่อม เสียหรือไม่เสียก็ไม่รู้ เห็นมันตั้งอยู่แบบนี้เป็นเดือนๆ แล้ว ดอกไม้ข้างบ้านเด้อพี่น้องเอ๋ยนี่ เป็นดอกไม้ข้างบ้าน นี่ ช่างเขาก็มาทำ มันเป็นอะไรที่ว่า โอ้ย จุกจิกหลายเพื่อนๆ เอ้ย ชีวิตคนเราประจำวันนี่แหละ มันไม่ได้ดีเต็ม 100% ดอก สู้ๆ กันไป ส่วนใครเขาจะดราม่า ใครเขาจะอะไรก็ โอ้ย อดไม่ได้ก็จะนั่น อย่าให้มากระทบถึงตรูก็แล้วกัน บอกซะก่อน อย่ามากระทบถึงตรู ตอนนี้ก็เริ่มกระทบมาแล้วล่ะ เริ่มกระทบ เริ่มกระทบ จังใดก็แล้วแต่ละ เราจะแก้ไขกันไปอีกสักครู่